ดิฉันจะไปใส่ร้ายใส่ความท่านได้อย่างไร นะปรากฏว่าอ่ะก็ไม่เป็นไรเรื่องเงียบไปนานมากจนวันนี้มีคนส่งข้อมูล มาให้ดิฉันเพราะว่าเห็นพระรูปนี้เปิดรับบริจาค เปิดเรี่ยไรรับบริจาคเพราะว่าตัวเองจะต้องประกันตัว ตัวเองจะต้องประกันตัวเพราะว่าโดนแจ้งน่าจะโดนแจ้งข้อหานะคะ โดนแจ้งข้อหา จากตำรวจปทสนะคะ CIB หรือเปล่านะคะ นะคะ เพราะว่าท่านไปอะไรเนี่ย ฐานความผิดนะคะอันนี้จากที่ ตัวพระอลงเองนะคะก็ไปก่อสร้างแผ้วถางหรือเผาป่าหรือกระทำโดยประการใดๆอันเป็นการทำลายป่าหรือเข้ายึดถือหรือครอบครองป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตยึดถือครอบครองทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในที่ดินก่อสร้างแผ้วถางเผาป่าทำไม้หรือกระทำโดยประการใดๆอันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่และเข้าไปยึดถือครอบครองก่อสร้างหรือเผาป่าทำโดยประการใดๆให้เป็นการทำลายหรือทำให้เสื่อมสภาพที่ดินที่หินที่กรวดหรือที่ทราย หรือทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดอันเป็นอันตรายแก่ทรัพยากรในดินและมีสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครองซึ่งสัตว์ป่าคุ้มครองที่เพาะพันธุ์ได้โดยไม่ได้รับอนุญาต รู้สึกเหมือนแกเลี้ยงจระเข้หรือไงนี่แหละนะคะ นะคะ แกก็เลยแบบต้องเอาเงินไปประกันตัวหาเงินไปประกันตัวนะคะ 50,000 บาท นะล่าสุดถูกจับค่าประกันตัว 50,000 บาท เป็นพระ ปากกระบได้ข้อหาแผ้วถางป่าและเลี้ยงจระเข้พนะ แต่แกชอบเลี้ยงสัตว์แปลกๆจริงนะ เห็นแกชอบถ่ายรูปกับจระเข้เนี่ยอะไรสักอย่างนึงเนี่ยเป็นกิจของสงฆ์เลยไปเลี้ยงจระเข้ นะงง เนี่ย นะคะ เป็นผู้ต้องหาและตกเป็นผู้ต้องหา นะคะ เนี่ยแล้วบุญบาป ทุกคนแล้วคิดดูดิฟ้องดิฉันน่ะ ดีนะที่เราเป็นคนที่ มีกำลังพอมีกำลังในการสู้คดีแล้วคิดดูอ่ะถ้าเป็นเคสคนอื่นน่ะเป็นชาวบ้านตาสีตาสาเนี่ย นางเคยได้ใจไงนางไปฟ้องใครก็ไม่รู้คนนึงอีกเคสนึงนางฟ้องแต่ว่าคนเนี้ยเหมือนว่าสุดท้ายแล้วก็ยอมไปขอขมาถึงวัดเลยก็เลยได้ใจไงที่เขาไปขอขมาไม่ใช่เพราะว่าเขายอมรับในสิ่งที่เขาทำอาจจะไม่ใช่เพราะว่าเขามองว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดนะแต่เพียงเพราะว่าเขาไม่มีกำลังในการไปต่อสู้คดีชาวบ้านหลายคนเขาก็เลยต้องยอมที่จะไปขอขมาขอโทษก็เลยได้ใจใหญ่เลย ได้ใจใหญ่เลยจ้ะทีนี้ฟ้องดิฉันดิฉันก็สู้สิ ดิฉันก็สู้สิ ดิฉันจะไปยอมเหรอ เพราะว่าเราไม่ได้ไปใส่ร้ายใส่ความเขาเราก็พูดจากสิ่งที่มันปรากฏในสื่อ เพราะว่าข่าวของเขามันมีปรากฏในสื่อภาพของเขามันก็มีปรากฏในสื่อ เราไม่ได้ไปแอบถ่ายเราไม่ได้ไปแอบถ่ายเราไม่ได้ไปซุ่มถ่ายแล้วก็เอามาโจมตี ก็ไม่คิดว่าเวรกรรมมันจะเร็วเหมือนกันนะ <laughs> นะครับ ก็ไม่คิดว่าเวรกรรมมันจะรวดเร็วขนาดนี้นะแต่ละคนที่ฟ้องดิฉันนะอะ เดี๋ยวยังมีอีกหลายเคสค่ะที่ฟ้องดิฉันดิฉันจะรอดูแล้วกันว่าเวรกรรมมันจะส่งผลไหมนะทุกขโตทุกขฐานังให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวดิฉันพูดดิฉันไม่ซ้ำเติมไม่อะไรนะคะ นะคนจะได้ดี หรือคนจะตกต่ำ เป็นเพราะผลแห่งการกระทำพระก็เหมือนกันจะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์อยู่ที่พฤติกรรมของท่าน นะถ้าท่านบริสุทธิ์จริงใครก็จะไป เจ้าหน้าที่ก็จะไปจับท่านถึงวัดเหรอ <laughs> ท่านก็ไปสู้เอาค่ะ ไปสู้เอาว่าท่านไม่ได้ไปแผ้วถางป่ายังไงไม่ได้ไปครอบครองพื้นที่ ที่เขาสงวนยังไงท่านก็ไปสู้เอา ก็ขอให้ท่านสู้คดีได้นะคะ ขอให้ท่านสู้คดีท่านก็ตั้งทนายไปค่ะ แต่ทนายคนเดิมตั้งไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าถูกถอนใบอนุญาต1 ปี ดิฉันก็ทำเต็มที่แล้วในการที่ไปยื่นถอนคำร้องนะคะแต่ก็ไม่เป็นผลเพราะว่า สภาทนายความก็ได้มีมติไปแล้วก็พยายามแล้วทุกวิถีทางในการที่จะไม่ถือโทษโกรธเคืองกันก็ทำให้แล้วไปถอนคำร้องแล้วแต่มันไม่ทันทำให้แล้วนะคะมีหลักฐานไปทำให้แล้วแต่ว่า ไม่มีผลนะคะไม่มีผลเพราะว่า พฤติกรรมของท่านมีมูลจริง นะคะก็ลาพักร้อนไป1 ปี นะคะคุณพี่ทนาย ก็ถือว่าได้ลาพักร้อนไปก็แล้วกันนะคะอย่าถือโทษโกรธเคืองใครเลยดิฉันขอเถอะ วิงวอนนะคะ แล้วก็เรื่องระหว่างเราก็ให้มันจบกันด้วยดีแค่นี้พอแล้วนะคะ นะ1 ปีท่านก็ไปปฏิบัติธรรมก็ดิฉันก็บอกแล้วว่าท่านไปปฏิบัติธรรมเถอะดิฉันเคยพูดนะ ดิฉันเคยพูดตอนที่เจอกับเขาที่สภาทนายความอ่ะดิฉันบอกว่าไปเป็นมัคคทายกเถอะ ลาออกจากทนายไปแล้วก็ไปเป็นมัคคทายก <laughs> ก็ได้โอกาสแล้ว <laughs> ก็ได้โอกาสแล้วนะคะที่จะไปทำหน้าที่เป็นมัคคทายก1 ปี นะคะก็ถูกถอนใบอนุญาตไป1 ปี นะคะก็ถือว่าเป็นโทษค่อนข้างสำหรับดิฉันค่อนข้างรุนแรงอยู่นะคะค่อนข้างรุนแรงอยู่ นะก็นั่นแหละ นะ พระที่กำลังมีประเด็นท่านก็ต้องหาทนายใหม่แล้วแหละ ท่านก็หาทนายใหม่ ในการไปสู้คดีเอา เฮ้ย สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะคะ หลวงพ่ออลงกตได้กล่าวไว้นะคะขอให้ท่านสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ท่านได้นะคะ โยมก็จะไม่ซ้ำเติมอะไรท่านหรอกนะคะ โยมจะไม่กล่าวว่าซ้ำเติมท่านนะคะ <laughs> นะคะ ก็ว่ากันไป พูดถึงใครคะมาไม่ทันอ๋อไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ค่ะคุณพี่ต้องไปติดตามไปช่องอาจารย์จตุรงค์ค่ะจะรู้ว่าอาจารย์จตุรงค์โพสต์ถึงใครก็คนนั้นแหละค่ะ ดิฉันก็ ไม่ได้ไปตามสอดส่องอะไรนะคะเพียงแต่ว่าท่านโพสต์เองเพราะว่าท่านโพสต์เรี่ยรายเงินท่านโพสต์เรี่ยรายเงิน รับบริจาคเพราะว่าต้องเอาเงินประกันตัวต้องหาเงินประกันตัว 50,000 บาท เพราะว่าท่านตกเป็นผู้ต้องหานะคะ ตกเป็นผู้ต้องหา ท่านพูดเองนะคะเนี่ยว่าเป็นผู้ต้องหาเนี่ยท่านบอกว่าเป็นผู้ต้องหา นะคะ คุณไปตามกันดูเองนะดิฉันไม่อยากพูดมากเดี๋ยวเขาหาว่าดิฉันจองเวรจองกรรมอะไรกับเขาอีก กินไหมเนี่ยนี่อ่ะ
อะไรเธอ
น้ำขิง
เออ
เอาไปกินร้อนๆเนี่ย
โอเค
มาอยู่กับแม่ป้าป่วยมาอยู่กับแม่แล้วเอาไปตามยายไปมึง ทุกคนสวัสดีค่ะขอจะฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะลงไลฟ์สักพักนึงแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์ใหม่ ตอนสัก สองทุ่มครึ่ง หรือประมาณสัก สามทุ่ม นะคะเดี๋ยวค่อยขึ้นไลฟ์ใหม่ตอน สามทุ่ม ขออนุญาตไปทำธุระภารกิจก่อนเดี๋ยวจะขายทุเรียนตอน สามทุ่ม นะถ้าใครอยากกินทุเรียนทอดเดี๋ยวเจอกันอีกที สามทุ่ม นะคะตอนนี้ไลฟ์นานแล้วตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคนทุกท่านกราบสวัสดี มิตรรักแฟนเพลงทุกคนทุกท่านนะจ๊ะไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ